ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมแบบอลังการทุกคนครับผมอยู่กับผม arceood เองครับ ก็ในคลิปนี้เนี่ยก็คือเป็นการจัดอันดับนะครับผม ก็เป็น สิบ อันดับอนิเมะที่ผู้คนคาดหวังที่จะดูมากที่สุดในช่วง Winter สองพันยี่สิบสอง นะครับผมนะ จะมีเรื่องอะไรกันบ้างเนี่ย ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ อ้อขอเตือนก่อนครับผมนะ ข้อมูลที่ผมเอามาเนี่ยก็เป็นข้อมูลจากเว็บ Anime Corner นะครับผมนะ ซึ่งมีผู้เข้าโหวตเนี่ยประมาณ หมื่นหกพัน คนนะครับผม ดังนั้นเนี่ยข้อมูลที่คุณผู้ชมไปดูหรือไปหามาเนี่ยอาจจะไม่ตรงกับของผมนะ ก็ต้องขอ แจ้งแล้วก็กล่าวไว้ก่อนเลยนะครับผมนะ กล่าวไว้นะตรงนี้ก่อนเลยนะ โอเคครับผมมาเริ่มกันเลยครับ อันดับที่สิบเนี่ยก็คือ อ่าบูรณะมาแล้วไงขายชาติแม่งเลยเฮียโอ้ยหยอกหยอกหยอกครับผมขอโทษครับ ก็เป็นในเรื่องของอ่า บูรณะมาแล้วไงขายชาติเลยก็แล้วกันนะครับผมนะ คือเรื่องนี้รู้สึกว่ามิวไซแลนด์เนี่ยจะลิขสิทธิ์ไปด้วยนะ คือจะซื้อลิขสิทธิ์มาฉายไปด้วยนะครับผมนะ เรื่องนี้มันจะกล่าวถึงพระเอกเราเนี่ยที่เป็นเจ้าชายนะครับผมนะ ซึ่งต้องทำหน้าที่เป็นบริหารประเทศใช่ไหมต้องทำหน้าที่มาบริหารประเทศของตัวเองเนี่ย แต่ว่าประเทศของตัวเองเนี่ยก็คือดันเกิดปัญหานู่นปัญหานี้มากมายจนพระเอกเนี่ยมันมันขี้เกียจแล้วครับผมมันเลยอยากจะขายชาตินะอยากให้ชาติของตัวเองแผ่นดินตัวเองเนี่ยไปซบไหลไปพึ่งพาใต้ร่มพระบารมีของประเทศมหาอำนาจเขานะพระเอกก็เลยพยายามที่จะวางแผนที่จะขายชาติและตัวเองเนี่ยก็อยากจะไปใช้ชีวิตสงบสงบแบบชิวๆสักทีนะแต่ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่า ยิ่งพระเอกพยายามขายชาติมากเท่าไหร่เนี่ยแผนของพระเอกเนี่ยกลับทำให้ประเทศมันดีขึ้นมาซะอย่างนั้นนะครับผมนะมันก็เลยแบบไม่จบไม่สิ้นนะพระเอกมันก็เลยพยายามแบบเป็นอย่างเงี้ยอยู่ไม่จบไม่สิ้นนะครับผมก็เลยกลายเป็นพล็อตเรื่องนี้ขึ้นมาครับ ก็ นะสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็ไปรอดูกันได้เลยนะครับผมนะสำหรับเรื่องนี้ ก็อันดับที่เก้านะครับผมนะ มากันเลยครับผม เอ่ออะไรละชื่อเรื่องแล้ว The Irregular at Magic High School Reminiscence Arc นะครับผมก็คือเรื่องเอ่ออะไรนะพี่น้องพี่น้องปริศนาโรงเรียนมหาเวทครับผมโอเคครับผมขออภัยครับพี่น้องปริศนาโรงเรียนมหาเวทครับผมคือมันมันเหมือนจะเป็นภาคย้อนอดีตนะรู้สึกภาคนี้ แต่ว่าเรื่องนี้ ผมไม่ได้ตามนะครับผมนะเออ ใครที่ตามเรื่องนี้ก็ก็ ขอแสดงความยินดีด้วยครับผมนะแต่ผมไม่ได้ตามเรื่องนี้เพราะว่าพระเอกมันเทพเกินไปนะผมไม่ค่อยชอบแนวพระเอกเทพเท่าไหร่อ่ะอืม แล้วก็ต่อมาอันดับที่แปดนะครับผมนะ Princess Connect Redive Season ทูนะครับผมก็คือ Princess Connect Redive Season สองนะครับผม คือ เรื่องนี้ก็มันเป็นเรื่องแนว ไม่รู้อ่ะแฟนตาซีอ่ะเออเป็นว่าเอาถ้า ผมจะแปะรูปภาพไว้นะเออผมจะพยายามแปะรูปไว้ทุกอันดับเลยนะครับผมนะเพื่อความเข้าใจในการพูดนะบางทีคุณผู้ชมอาจจะงงกับสิ่งที่ผมพูดไงเออ โอเคครับผมต่อมาอันดับที่เจ็ดเลยนะ The Case Study of Vanitas Part ทูนะครับผมก็คือ บันทึกแวมไพร์วานิทัสหรือเปล่า ภาคสอง part สองเออนะผมจำชื่อเรื่องไม่ได้แล้วก็ชื่อเรื่องประมาณเนี้ยผมเห็นในบิลิบิลิ ก็เรื่องนี้ผมก็ไม่ได้ตามเหมือนกันนะผมต้องขออภัยด้วยนะแต่เป็นว่ามันจะเป็นเรื่องแนวแบบแนวแวมไพร์อ่ะเป็นแนวแบบยุโรปยุคกลางๆหน่อยใช่ไหมเป็นแนวเออประมาณนั้นครับผมเป็นแนวยุโรปยุคกลางแวมไพร์ครับผมครับ ผมไม่ได้ตามเรื่องนี้ต้องขออภัยด้วยโอเคครับผมต่อมาอันดับที่หกเลยครับอันดับที่หกนี่ก็คือ Teasing Master Takagi-san สามก็คือแกล้งนะแกล้งนะแกล้งนักรักนะรู้ยังภาคสามนะครับผมใช่เปล่าวะเออชื่อเรื่องเนี้ยไอ้ที่มันชอบชอบมันขี้แกล้งที่เป็นเพื่อนกันแล้วชอบแกล้งแกล้งกันนะที่ตัวหญิงมันชอบแช่งแกล้งตัวผู้ชายอ่ะเออนั่นแหละก็เป็นเรื่องรู้สึกว่าที่ผมเห็นมาก็จะเป็นเรื่องแนวแบบกุ๊กกิ๊กน่ารักครับผมเป็นแนวความรักแบบใสๆใสๆนะครับผมใสๆเลยอ่ะอืมใช่ใช่ประมาณนั้นแหละอืมโอเคครับผมในเรื่องนี้ผมก็ไม่ได้ดูเหมือนกันนะครับผมนะผมเลยพูดอะไรไม่ได้มากครับก็ต้องขออภัยด้วยครับโอเคมาต่ออันดับที่ห้ากันเลยครับผมอันดับที่ห้าก็คือ How a Little Hero Rebuild the Kingdom Part ทู ก็คือยุทธศาสตร์กู้ชาติของราชามือใหม่ part สองนะครับผมนะคือมึงไปอยู่กับคือมึงต้องเป็นศัตรูกันแน่ๆคนนึงอันดับนี้คืออันดับห้าคือมึงกู้ชาติแต่อีกตัวนึงคือขายชาตินะเออมาว่ะอันนี้มาสายกู้ชาตินะครับผมดังนั้นก็ใครที่อยากดูเรื่องนี้ผมก็จะแนะนำไว้นิดนึงนะครับผมนะคือเรื่องนี้ก็จะกล่าวถึงโซมะนะครับผมก็คือเป็นเด็กธรรมดาเนี่ยแต่ถูกส่งไปต่างโลกนะครับผมพอถูกส่งไปต่างโลกปุ๊บก็ได้กลายเป็นราชานะครับผมให้บริหารประเทศเพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นภายในประเทศนะครับผมและพระเอกก็พยายามพัฒนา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 มาเรื่อยๆครับผมครับใครที่ชอบแนวเนี้ยก็โอเคครับผมคือเรื่องนี้พระเอกมันไม่ได้เก่งต่อสู้นะมันฉลาดนะครับผมมันฉลาดการวางแผนเนี่ยคือสุดยอดมากอารมณ์แบบไอ้ความรู้สึกประมาณลูลุชวีบริทาเนียนะครับผมนะเอ่อกษัตริย์ลูลุชที่ยิงพี่ชายตัวเองนะครับผมครับครับครับโอเคครับผมไปอันดับต่อไปเลยดีกว่าครับเดี๋ยวเสียงคุกนะเดี๋ยวช่องบินโอเคผมมาอันดับที่สี่นะครับผมนะอาชีพกระจอกแล้วไงยังไงกูก็ไม่ดูนะครับผมเพราะพระเอกแม่งเทพชิบหายเลยภาคสองครับก็ตามนั้นเลยครับผมนะอาชีพกระจอกแล้วไงยังไงกูก็ไม่ดูนะครับผมนะตามสูตรเลยพระเอกมันเทพเกินแถมมีฮาเลมมันดูสูตรสำเร็จเกินไปนะครับผมนะก็ผมไม่ดูนะผมดูซีซั่นเดียวแล้วผมผ่านเลยนะครับผมนะต่อมาอันดับที่สามนะครับผมนะ My Dress Up Darling ก็คือเอ่อหนุ่มเย็บผ้ากับสาวคอสเพลย์นะครับผมเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวถ้าให้เดาจากชื่อเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวแบบเอ้ยเป็นแนวแบบกุ๊กกิ๊กอ่ะเออเป็นแนวกุ๊กกิ๊กน่ารักน่ารักอ่ะใช่ไหมระหว่างพระเอกนางเอกเนี่ยแล้วพระนางเอกเนี่ยคือถ้าให้ผมเดานะเป็นสาวคอสเพลย์ด้วยแล้วพระเอกเนี่ยมันเย็บผ้าด้วยเออพระเอกเป็นคนเย็บผ้าแบบเก่งๆอย่างเงี้ยนะมี skill พอตัวเลยแหละนะแล้วนางเอกเนี่ยก็น่าจะประมาณให้แบบยังไงคือพยายามแบบอ่ะพยายามให้พระเอกเนี่ยไปไปแก้ไขหรือไปตัดชุดคอสเพลย์ของตัวนางเอกเองให้อ่ะคือเรื่องนี้ผมว่านะมันไม่น่าจะขายตรงคอสเพลย์หรอกมันน่าจะขายช่วงมันน่าจะเด่นที่ moment น่ารักน่ารักระหว่างพระนางมากกว่านะเออโอเคครับผมต่อมาอันดับที่สองเลยนะครับผมนะก็คือ World's End Harem ก็คือเอ่ออะไรนะ World End Harem อ่ะเอาเป็นที่แบบบึ้มบึ้มบึ้มเออมันคือลือน่ะผมจำไม่ได้อ่ะ <laughs> จำชื่อเรื่องไม่ได้แล้วอะไรนะวันสิ้นโลกอะไรสักอย่างอ่ะเออจำไม่ได้แล้วต้องขอขอโทษครับ <laughs> จำไม่ได้จริงๆอ่ะเอาเป็นว่าที่มันแบบมีข่าวแล้วต้องเซ็นเซอร์แบบเต็มจอแล้วต้องเลื่อนฉายออกไปเพราะความบึ้มบึ้มคือลือเกินไปครับผมนะโอเคผมขอผ่านเลยแล้วกันเรื่องนี้ครับก็ ต่อมาอันดับที่หนึ่งนะครับผมนะ เป็นเรื่องที่ผมเองก็รอคอยมากที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับซีซั่นนี้ที่กำลังจะเข้าฉายนะครับผมก็คือ Attack on Titan Final Season Part ทู ก็คือผาพิภพไททัน Final Season Part สองนะครับผมนะ ซึ่ง เรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องที่มีคนรอคอยมากสุดนะครับผมนะ มากถึง สิบสามจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ของคนที่มาโหวตกันเลยนะครับผมนะ เรื่องอื่นเนี่ยก็จะเป็นแค่เลขตัวเดียวเลขตัวเดียวนะครับผมนะ เออผมผม กราบกราบ กราบประทานอภัยอีกรอบครับผมก็คือผมผมลืมเอ่อลืมลืมบอกเปอร์เซ็นต์นะครับผมที่จัดอันดับเมื่อกี้เดี๋ยวผมจะตัดต่อแล้วก็เขียนไว้ให้กันแล้วกันนะ ขอกราบขออภัยครับผมคือมันคลิปแนวนี้มันเป็นเป็นคลิปแรกนะ ไว้จะเอาไปปรับปรุงแก้ไขในคลิปต่อไปครับผมครับ ก็เรื่องนี้ก็สำหรับใครที่อยากดูนะครับผมใครที่ไม่รู้จักเนี่ยก็ มันจะกล่าวถึงมนุษย์กลุ่มสุดท้ายนะครับผมที่ มีชีวิตเหลือรอดอยู่ในกำแพงนะครับผมนะแล้วพระเอกเนี่ยมีพลังของไททันนะครับผมใส่ที่มนุษย์เนี่ยเหลือเหลืออยู่ อยู่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดเพียงแค่นี้ก็เพราะว่ามนุษย์เนี่ยถูกไททันกวาดล้างไปนะครับผมเอเลนมีพลังไททันนะเอเลนก็เลยใช้พลังเนี่ยเพื่อค้นหาความจริงของไททันนั่นเองครับผมแย่แย่สนุกมากครับผมเรื่องนี้คือแบบเป็นแนว ให้ feel แบบการเมืองการเมืองแบบสุดๆเลยคือแบบแซะประเทศแถวๆนี้ได้แบบเจ็บแสบสุดๆคือแบบมันได้กลิ่นอายของประเทศแถวนี้เลยครับผมนะสำหรับใครที่เบิกเนตรและตาสว่างแล้วนะโอ้โหโอ้โหไม่อยากจะพูดเลยแม่ง สนุกมากครับผมเรื่องนี้ผมยกให้เป็น masterpiece เลยถึงแม้ว่าตอนจบมันจะเอ่อ มันจะดูงงๆแล้วก็ตกม้าตายไปหน่อยนะตอนจบคือม้าขาหักแบบสุดๆนะไม่ถึงกับม้าตายแต่ว่าม้าขาหักแน่นอนนะครับผมนะ <laughs> โอเคครับผม ในคลิปนี้ก็มีแค่นี้เลยครับผมนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมคุณผู้ชมรอเรื่องไหนกันบ้างเอออย่าพูดคุยเลยก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับผมอยากให้ปรับปรุงไหนก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายขอจากลาแบบอลังการ